96 ไปใส่
สวิตช์
เปิดหรือปิดก่อน
ปิด
เปิด S1 เปิด จาก S1 เปิดไป S2
ปิด
ปิด N C นี่ปิดนี่นะ จาก S2 ปิดไป
คอ K2
K2
K2 เปิดK2 ปิด
ปิด K2 ปิด จาก K2 ปิดถึงจะไปคอย K1 นะครับ
คอย K1
จากคอย K1 ก็จะไปจบ neutral เส้นที่1กินกาแฟมาใจสั่นใจสั่น เอาต่อไป แถวที่
2
2มันเอาไฟจากไหน สวิตช์นี่แหละเนี่ยเห็นนี่นะ
ครับ
สวิตช์นี้ จำไปหาขา NO NC มันเห็นไหม เนี่ย เสร็จแล้วออกไปหา NOS
2
ไปหา NOS 2นี่ จาก NOS 2 ไป K1
K1 ปิด
ปิด เนี่ยดูตามแถวนะครับ
ครับผม
ให้ทำความเข้าใจตามสัญลักษณ์ตามแถว จากนี้ไปไหน
K2
ไปคอย K 2นะจากคอย
2
K2 ก็จะไปจบ
นิวตัน
neutral เส้นที่
2
2นะครับก่อนจ่ายไฟสำรวจ neutral แยกออกจากกลุ่มก่อน เห็นไหมไม่ปนอะไรเงี้ยไม่มีทางลัดวงจรแน่นอน ในวงจรควบคุมนะ
ครับผม
โอเคไหม
ครับ
ลอง แน่ อาจจะกดซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้นะกด S2 ก่อนก็ได้ เห็นไหมก็ K2 ทำงานปล่อยมันก็หยุด กด หยุด เห็นไหม ถ้ากดตัวที่หนึ่ง ค้างไว้ และซ้ำตัวที่สองผลคือหยุดไม่ทำงานปลอดภัยไหม
หยุด ปลอดภัย
ปลอดภัยกดตัวที่สองค้างไว้ กดตัวที่หนึ่งซ้ำตาม
หยุด
หยุดปลอดภัยเพราะเขาห้ามไม่ให้มันทำงาน พร้อมกัน
พร้อมกัน
ทีนี้กดสองอันพร้อมกันทำไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำครับเพราะสวิตช์มันจะกันกัน เห็นไหม ง่ายไหมวงจรกำลังต่อเหมือนกันกับเมื่อกี้
ครับผม
จบ
จบ
ปิด แน่ เสร็จแล้วเอา96 ไปจ่ายให้สวิตช์
ครับ
stop
จบ
ถูกไหม
ครับ
เนี่ย เอาไปจ่ายนี้จากนี้ก็ไปเข้าสตาร์ทละไปตามระบบมันละ ทีนี้มันจะเป็น14อยู่แต่บวกสวิตช์ stop อันนี้ก็จะเป็น S1 เนี่ยเป็น2อันนี้ก็เป็น3 2หมุนขวา3หมุนซ้าย ทีนี้จะใส่ล็อก
ล็อกคอม
ดูล็อกนี่ K1 เปิด K1 เปิด K1 เปิดล็อกกับอะไร ล็อกก็คือขนานกับ S2 เปิด S2 เปิดตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไป ข้างบน ข้างล่างเสียบข้างล่างถูกไหม
ครับ
เสียบเฉพาะ S2 เนี่ยมันจะล็อกเฉพาะ หน้าสัมผัสเปิด ส่วน K2 ก็
ล็อก
เอาไป S3 เปิดข้างบนเสียบ
บน
ข้างบนอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ ถูกไหม
ครับ
เรารู้ว่ามันจะล็อกตรงไหน ใช่ไหม
ครับผม
เออก็แค่นั้นแหละ เนี่ย
นี
ปั๊บ่ จบละ
ครับ
ถ้าต่อไปงาน14
ตั้ง บหำจ้ะ
นะครับจ่ายไฟเห็นไหม กดซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้อ้าวกดขวาก่อน K1 จะทำงานปุ๊บปล่อยเห็นไหมล็อกหรือยัง
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว ต่อไปกลับทางหมุนกด S 3นะให้กดครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อเห็นกดเบาๆเห็นมันตัดก่อนแหมหยุดก่อนแล้วนะ แล้วย้ำ เห็นไหม เปลี่ยนไปหมุนซ้ายละ หน้าที่ของ K2